สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ เมื่อเช้านะครับเพิ่ง ทำคดีเสร็จ แล้วก็นั่งทำฟ้องต่อนะครับ ยื่นฟ้องสี่คดีนะครับสี่วันนี้ก็ มา วางบิลนะครับวางบิลแจ้งหนี้นะครับ ย่านแฮปปี้แลนด์เนื่องจากว่าเราสำรองค่าธรรมเนียมศาลไปนะครับ เกือบหมื่น รวมทั้งค่าวิชาชีพก็ต้องเบิกคืนนะครับ ก็ แวะมาเติมลม ลมยางตั้งแต่ ลมยางมันมีปัญหานะครับ ระบบใช้ไม่ได้ ก็ จะเลยไป แฮปปี้แลนด์สายหนึ่ง จากนั้นก็จะ แวะมาซอยโพแก้วมาเติมแก๊สนะครับที่ รถค่อนข้างเยอะเลย คนเพิ่งเลิก งานเลิกเรียนนะครับ ก็น่าจะ ติดขัดนะครับตรงนี้ เอฟ ซี เพราะว่าถ้าเลยซอย โพแก้วมาก็จะมาเติมแก๊สนะครับ พรุ่งนี้มีศาลบ่ายศาล แขวงนนทบุรีก็ต้องไปศาล ศาลไม่อนุญาตให้ออนไลน์นะครับ ก็เริ่มมีบางศาลแล้วที่เข้มงวดไม่ให้ออนไลน์ ยกคำร้องที่เราขออนุญาตออนไลน์ เช่น วันนี้ก็มีศาลแขวง พระนครเหนือสองคดีศาลแขวง ดุสิต ท่านก็ไม่ให้ออนไลน์นะครับ ต้องไปศาลนะครับ ส่วนต่างจังหวัดศาลแขวงขอนแก่น ท่านยัง มี เรียกอะไรเมตตาต่อคู่ความอยู่นะครับ ให้ออนไลน์ได้นะครับ ก็ต้องไม่จำเป็นต้องไปศาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอกสารนะมัน ตกภาระแก่เจ้าหน้าที่เนาะได้คุยทางเจ้าที่ศาลแล้วแหละ บางทีก็อาจจะ ยุ่งยากในการจัดเก็บเอกสารต่างๆ ก็เข้าใจว่าระบบราชการก็อาจจะ เกิดความ ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ในการบริหารจัดการด้านเอกสาร ตอนนี้ก็ มาถึงหน้าโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับสี่ วิ่งไปประมาณ สักระยะก็จะถึง เดอะมอลล์บางกะปินะครับ แต่ช้าหน่อยเพราะรถติดนะครับ คันนี้สวยมากทะเบียน สองพัน เลยนะครับ ชกเชยชอช้าง สองพัน กรุงเทพมหานคร โตโยต้าครับ นี่ตัวนี้ สีขาวนะครับ โตโยต้าสีขาว มีลาลามูฟนะ บาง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 ท่านเขาก็เปิดก็เปิดบริษัท เปิดบริษัทเสร็จปุ๊บ ก็ ทำการขนส่งเนาะเปิดบริษัทขนส่ง ลาลามูฟนะครับ มาเลนนี้ก็ช้านะ เอฟ ซี เลนซ้ายก็ช้าเลนเมื่อกี้ก็ช้านะครับเราถึงออกมาเห็นไหมครับ แต่ต้องไปเลนขวานะครับ เลนขวาได้ไปได้ เลนขวาน่าจะ ไปได้นะครับ พอเลย ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่อยตัดเลนซ้ายนะครับ เพราะบางท่านก็ขับรถช้ามาก บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ เอฟ ซี ช่วงสี่โมงสิบสองนาทีแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนถึง ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ เมื่อวานฝนเทลงมาช่วงเย็นไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ จะไปออกกำลังกายก็ไปไม่ได้ก็ต้องนั่งทำงาน ใน ห้องนะครับ เสร็จจากศาล ก็ต้องทำงานต่อนะครับ วันนี้ก็ เช่นเหมือนกันนะครับตอนเช้ามีศาลตอนบ่ายก็ เคลียร์เอกสาร เอฟ ซี มันจะมีบางวันที่แอดเนี่ย ไปนัดศาลซ้อนกันสามศาลเวลาเดียวกันเลยนะครับ เช่นนัดเก้าโมงสามศาลอย่างเงี้ย ต้องทำไงดี เอฟ ซี ผมต้องใช้วิธีโทรบอกศาลนะนะครับว่าติดอยู่ศาลนั้นศาลนี้นะครับ เพื่อให้ศาลรออาจจะรอ เรานะครับไม่งั้นไม่ทันจริงๆเพราะว่าวันนัดมันกระชั้นชิดแล้วก็ไม่ได้นะครับ ทำให้เดือดร้อนเลยนะอย่างวันเนี้ย เลื่อนไปทำยอม แล้วศาลก็ไม่ว่างคู่ความก็ไม่ว่างไปว่างอีกทีหนึ่งก็วันที่เจ็ด ถามว่าวันที่เจ็ดเนี่ย แอดก็นัดศาลไว้สองศาลแล้วนะครับจะทำไงดีก็เลยเลยตามเลยเท่ากับวันที่เจ็ดกรกฎาคมมีสามศาล โอ้โหทำไงดี เอฟ ซี เป็นความลำบากใจที่ต้องบริหาร จัดการนะในในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มี วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมอีกวันหนึ่งนะที่มีสองศาล กระชั้นชิดด้วยมีออนไลน์บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ night court สี่โมงครึ่ง อย่างนี้ก็ต้องบริหารจัดการอีกนะครับต้องวิ่งไปศาลด้วยนะครับ ศาลแล้วอยู่คนละที่เลยนะครับศาลแพ่งมีนบุรีกับศาล แขวงพระนครเหนือนะ เอฟ ซี คนเป็นทนายกว่าจะได้เงินมาไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่ใช่ได้ง่ายเลย เอฟ ซี ลำบากนะ ต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับทำงานแข่งกับ อ่าเขาเรียกอะไรระยะเวลาด้วยอาจจะเกิด ความผิดพลาดก็ได้นะครับ ถ้าท่านไม่ใจดีท่านไม่เมตตาท่านไม่สงสารอาจจะโดนยกนะนะถ้า ไม่ไปตามกำหนดที่นัดไว้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ให้เหตุผลท่านนะครับ ว่าเราไม่ได้มีแค่บัลลังก์ท่านบัลลังก์เดียว เรามีต่างศาลด้วยนะครับ ต่างบัลลังก์ด้วยนะครับ อย่างเคยมีวันนั้นที่ แอดทำคดีมี ทั้งหมด ห้าคดีในตอนเช้าก็ต้องแจ้งศาลนะ แต่ละบัลลังก์ว่าติดอยู่บัลลังก์นั้นนะ บัลลังก์นี้นะ เจ้าที่จะได้รอเรานะครับ ไม่งั้นก็ซวยเลย นะครับ มาถึงใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับพี่ซีเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับให้พี่แลน จะวิ่งไป ฝากไปวางบินนะครับ แล้วก็ จะเลยไป เอ่อเขาเรียกอะไร ซอยโพแก้วนะที่นี่ที่นั่นจะมีปั๊ม เอ็น จี วี ไม่รู้ว่าจะรถจะเยอะไหมนะครับ เพราะถ้าช่วงเย็นน่ะ จะมีแท็กซี่มารอเติมแก๊สเยอะมาก เพราะแท็กซี่เขา มาเข้ากะ บางคนเขาไปเช่าแท็กซี่ขับนะครับ มาเติมแก๊สก่อนที่จะออกไปวิ่ง ในช่วงเย็น เนี่ยมาถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ ทางเชื่อมเขาเรียกว่าสกายวอล์ก เห็นไหมครับน้องๆ เด็กๆ ถามว่าใส่หมวกไหมก็ไม่ใส่นะเห็นไหมครับ จะไปก่อนไหมไม่ไปก็รอให้ไปนะ รอให้ไปก็ไม่ยอมไป ตรงนี้มีป้ายรถเมล์ด้วย โอ้โห น่ารัก แต่ไม่มีที่เขาเรียกศาลา กันแดดกันฝน นี่ย่านบางกะปินะ เอฟ ซี กำลังจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตรงเลยซอยลาดพร้าวร้อยสิบเจ็ดไปก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ครบ แปด นาทีแล้วนะครับ ทักทาย เอฟ ซี วันนี้วันพุธ วันพุธนะครับ วันพุธ วันพุธแรกของเดือนแล้วนะครับ วันที่สองกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ